HOLLYWOODGAME NIGHT THAILAND SUPER CHAMP อาทิตย์นี้ เหล่าพระเอกไม่ได้แค่หล่อจนสาวเหลียว แต่ยังมีมุกเสี่ยวมาทำให้สาวหลง
รักพี่ไม่มีหลอก พี่ไม่ใช่กระจอก เออเธอหวานเจี๊ยบ
รักพี่ไม่มีหลอก พี่ไม่ใช่กระจอก โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ใครจะเป็นคนให้พอ
แจ็คครับ
คำคมแบบฝรั่ง
อ่ะ โอเค
How much How much เท่าไหร่
มุกคุณไม่ได้ไง ต้องมุกผมนี่ หน้าตาไม่ค่อยดี แต่ขอไอจีได้ปะ
อ่า ไอ้เป็นวลีเฉย
หลวงพ่อบอกให้เล่นเกมเล่นมุก
หากันต่อได้ใน HOLLYWOODGAME NIGHT THAILAND SUPER CHAMP อาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง MONO29
วันนี้แจ็คจะไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
ว่ามาเจองูเหลือมก็เชือกกล้วย
อ๋อจริงเหรอ สองคนทำไมอ่ะ
งูเหลือมก็เชือกกล้วย
อ้าวคุณไม่รู้ว่าสองคนนี้เขามีอะไรกันอยู่ในนั้นลึกๆมีอะไรกันอยู่
รู้เยอะรู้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 เยอะ รู้เยอะซะด้วยพี่บอลจะไปทำเขาดิ